สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้า จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ เผย รู้ล่วงหน้า วีรชัยลาออกสส ขอไปดูแลพ่อแม่ ยัน ไร้ปัญหาขัดแย้ง เมื่อเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาที วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่รัฐสภา นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ กล่าวถึงกรณีที่มีชื่อ นายญัตติ ที่ฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง ว่า จะเป็นโอกาสดีที่ในการแถลงผลงานในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ซึ่งตนยินดีที่จะตอบทุกคำถามในส่วนที่เกี่ยวข้องในอำนาจหน้าที่ที่ตนรับผิดชอบทั้งนี้ยังไม่ทราบว่าฝ่ายค้านจะอภิปรายประเด็นใดบ้าง ที่สำคัญอยากให้วิปแต่ละวิปแต่ละฝ่ายจัดสรรเวลาเพื่อให้รัฐบาลได้มีโอกาสตอบชี้แจงฝ่ายค้านในเวลาที่เท่ากัน เพื่อที่รัฐบาลจะได้ทำความเข้าใจกับประชาชนที่ติดตาม นายจุรินทร์กล่าวว่าในส่วนของการชี้แจงนั้น หากตนได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ไว้ก็จะชี้แจงให้กับประชาชนได้ทราบ เพราะการอภิปรายของฝ่ายค้านไม่ได้แปลว่าจะถูกต้องหรือครบถ้วนเสมอไป แต่ก็ไม่ได้ปรามาสอะไรก่อน หมายความว่าอะไรที่สามารถชี้แจงได้ก็จะทำ เมื่อถามถึงกรณีของนายวีรชัย วีระเมธีกุล สสบัญชีรายชื่อ พรรคประชาธิปัตย์ได้ยื่นใบลาออกจากการเป็นสสแล้ว นายจุรินทร์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่า ตนทราบเรื่องดังกล่าวก่อนหน้านี้แล้ว เนื่องจากนายวีรชัยได้เข้ามาพบและหารือกับตน ซึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไรกันทั้งสิ้น โดยนายวีรชัยแจ้งว่าประสงค์ที่จะไปดูแลบิดามารดาและจะเดินทางไปต่างประเทศด้วย ซึ่งจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้ที่อยู่ในบัญชีรายชื่อลำดับถัดไปได้เลื่อนขึ้นมา อย่างไรก็ตามนายวีรชัยยังมีความประสงค์ที่จะช่วยงานพรรคและยังเป็นสมาชิกพรรคอยู่ ความคืบหน้า ยื่นซักฟอกแล้ว ชลน่าน ซัดแรงบิ๊กตู่ มีภาวะผู้นำพิการทางสมอง บริหารเหลว เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่รัฐสภา พรรคร่วมฝ่ายค้านประกอบด้วย พรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล พรรคเสรีรวมไทย พรรคประชาชาติ พรรคพลังปวงชนไทย พรรคเพื่อชาติ และพรรคไทยศรีวิไลย์ นำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสจังหวัดน่าน หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน ในสภาผู้แทนราษฎร ยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจคณะรัฐมนตรี เป็นรายบุคคลตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง ต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยนายชวนหลีกภัยกล่าวว่า จะรับญัตตินี้ไปพิจารณาภายในเจ็ดวันซึ่งต้องตรวจสอบว่าญัตติมีความถูกต้องหรือไม่โดยทั่วไปจะมีปัญหาเรื่องของลายเซ็นไม่ตรงกัน ทั้งนี้เราอภิปรายไม่ไว้วางใจกันมาทุกปี ประสบการณ์ทุกฝ่ายทราบดีว่าต้องเตรียมตัวอย่างไรคาดว่าจะใช้เวลาอีก สองถึงสาม สัปดาห์เนื่องจากเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคมมีร่างกฎหมายที่ต้องพิจารณาอีกมาก และจะต้องหารือกับรัฐบาลว่ามีความพร้อมช่วงเวลาใด ด้านนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าสสฝ่ายค้านเจ็ดพรรคร่วมกันเข้าชื่อตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งห้าหนึ่งจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้าของสสที่มีอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบสองรายชื่อเพื่อขอยื่นญัตติอภิปรายรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลจำนวนสิบเอ็ดคนคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทย นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีคมนาคม นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีการคลังนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยและนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงาน ความคืบหน้าวีรชัยวีระเมธีกุลลาออกจากสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ สิบห้า มิถุนายนนายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ โพสต์ข้อความเปิดเผยว่าวีรชัยวีระเมธีกุลลาออกจากสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์แล้วโดยระบุข้อความว่า คุณวีรชัยวีระเมธีกุลลาออกจากสสแล้ว เพิ่งทราบข่าวเมื่อกี้ว่าคุณวีรชัยวีระเมธีกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ได้ยื่นใบลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วรู้สึกตกใจและเสียดายการทำงานทางการเมืองของคุณวีรชัยซึ่งถือว่าเป็นบุคลากรคนสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์นับตั้งแต่สมัยเป็นรัฐมนตรี รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและมาเป็นสสในระบบบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์ ส่วนตัวผมกับคุณวีรชัยถือว่าเป็นคนกันเอง สนิทสนมกัน ทำงานด้วยกันมาโดยตลอด ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และเคยขอคำปรึกษาจากคุณวีรชัยอยู่บ่อยครั้ง ในประเด็นทางด้านของการค้า การต่างประเทศที่คุณวีรชัยมีความถนัดเป็นพิเศษ โดยเฉพาะความสัมพันธ์กับประเทศจีน ผมขอรู้สึกเสียดายที่พรรคประชาธิปัตย์และสภาผู้แทนราษฎร ต้องขาดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มีคุณภาพคนหนึ่งไป และหวังว่าคุณวีรชัย คงจะใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ช่วยเหลือพรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะสมาชิกพรรคคนหนึ่งต่อไป และขอแสดงความยินดีกับคุณชัยยศ จิระเมธากร ที่ได้เลื่อนลำดับเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์คนต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับวีรชัย วีระเมธีกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ความคืบหน้าพิเชษเผย สามสิบสอง เสียง ธรรมนัสกลุ่ม สิบหก พร้อมโหวตคว่ำรัฐบาลถ้าพบทุจริต สิบสี่ มิถุนายน นายพิเชษฐ์ สถิรชวาล สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะหัวหน้ากลุ่ม สิบหก กล่าวว่า ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน หลังจากที่ฝ่ายค้านยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเรียบร้อยแล้ว ทางสสกลุ่ม สิบหก และร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสจังหวัดพะเยา หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย จะนัดหารือกันที่สภาผู้แทนราษฎรเพื่อพูดคุยถึงแนวทาง การลงมติการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรี ซึ่งกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสและสสกลุ่ม สิบหก จะโหวตไปในทิศทางเดียวกันอย่างแน่นอน เพราะมีจุดยืนเดียวกันเรื่องการต่อต้านการทุจริตและรักษาผลประโยชน์ของประชาชน สามสิบสอง เสียงของพรรคเศรษฐกิจไทย และสสกลุ่ม สิบหก พร้อมโหวตไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีหากมีการทุจริตชัดเจน เท่าที่ดูโครงการท่อส่งน้ำ อี อี ซี อยู่ในความรับผิดชอบของนายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ค่อนข้างมีหลักฐานชัดเจน เรื่องของความไม่โปร่งใส ถึงขั้นที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ และนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ยังสั่งให้ไปสอบสวนหาข้อมูลโครงการนี้เพิ่มเติมอีก ยังไม่อนุมัติให้ลงนามในสัญญา แสดงให้เห็นชัดเจนว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้น ผมพร้อมจะโหวตไม่ไว้วางใจในเรื่องนี้อย่างแน่นอน นายพิเชษฐ์กล่าว